ลงทะเบียนกันหรือยัง ลงหรือยังจ้า <laughs> วันนี้จะมาเตือนทุกคนนะฮะว่าอย่าลืมลงทะเบียนกันนะครับกับเกม tarisland ผมอยากเล่นกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนอย่าลืมชวนเพื่อนมาตั้งตี้นะครับเพื่อนๆสามารถ Copy Link ครับผมแล้วส่งให้เพื่อนๆได้เลยนะฮะ
Okay.
เยี่ยมครับส่งให้เพื่อนๆแล้ว ให้เพื่อนๆเข้าทีมเราให้ครบนะครับเกมไม่ดีมันต้องเล่นดิวะเพื่อนโอ้ย เอาละครับตอนนี้เรามี2สิทธิ์อยู่นะฮะเราจะมาสุ่มกองล้อโชว์ว่าเราได้อะไรบ้าง คูปอง Grab นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ได้คูปอง Grab ไปเนี่ยนะครับผมนะสามารถเอาไปสั่งอาหารกันได้นะครับเอาไปใช้สั่งอาหารได้เลยชิวๆนะครับผมนะฮะสั่งอาหารแล้วก็ลดราคาตามนั้นไปนะครับผมนะซึ่งบอกก่อนเลยว่า
Okay.
ถ้าตั้งทีมครบเนี่ยนะครับผมหัวหน้าทีมก็คือเราเนี่ยจะได้คูปอง Grab ชัวร์ๆ 100% นะครับผมนะเอาไปสั่งอาหารกันให้เพลิดเพลินนะครับผมเล่นเกมด้วยอิ่มด้วยสบายใจว้าว เรามาสุ่มกันก่อนขอให้ได้คูปอง Grab ดีไหมก็ดีก็ถือว่ามีเงินเริ่มต้นมียาเริ่มต้นที่ดี โอเคเอาใหม่เลยครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมโอเคเราได้ยา20ขวดโอ้โหแต่เราอยากได้ยานี่มากกว่าว่ะ แพ็คลงทะเบียนขนาดใหญ่ไม่เป็นไรถือว่าก็ยังได้ดีอยู่นะครับผมนะฮะสำหรับใคร อย่าลืมนะครับผมตั้งทีมส่งลิงก์ชวนเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับผม ส่งลิงก์ copy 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 นะครับผมแล้วส่งให้เพื่อนเลยแชทใครแปะให้หมดเลยนะครับผมให้เพื่อนลงทะเบียนกับเราร่วมทีมครบ5คนหัวหน้าทีมได้คูปอง Grab ไปเลยชัวร์ๆ 100% โอเคอย่าลืมนะครับผมคลิปนี้มาย้ำเตือนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมให้
Okay.
อย่าลืมเข้าใจไหม ว้าวเกมดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน โย่